แจกสูตรแกงอ่อมไก่วุ้นเส้นแบบต้นตำรับอีสานไผบอกว่าอาหารอีสานเฮ็ดยาก มาครัวพลจะพาทุกคนมาลงมือเฮ็ด ก่อนอื่นซอยกดบันทึกและกดติดตามช่อง เพื่อจะได้บ่พลาดเมนูเด็ดๆในอนาคตนะครับ เริ่มต้นด้วยการนำเครื่องแกงอ่อมมาผัดก่อนนะครับ ผมได้เฮ็ดคลิปแยกไว้แล้วเด้อหน้าช่องไปเบิ่งได้เลย กับน้ำมันรำข้าวจนหอม เราก็ใส่ไก่ที่เตรียมไว้ลงไป อย่าให้ไก่มันแห้งเกินไปนะครับ เติมน้ำซุปไก่ลงไป เคี่ยวประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีจนไก่นุ่ม แล้วใส่ผักตามลำดับ ฟักทอง มะเขือเปราะ แล้วก็ตามด้วยบวบ ถั่วฝักยาว กะหล่ำปี กวางตุ้ง นี่คือศิลปะการจับเวลาให้ผักบ่เละเด้อครับ เติมเครื่องปรุงด้วยเกลือ น้ำปลา และสิ่งที่ขาดบ่ได้เลยครับพี่น้องของเมนูนี้เนี่ยก็คือน้ำปลาร้าเชฟไพฑูรย์ทำมาจากปลาทะเลแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของดีเมืองขอนแก่น รสชาติกลมกล่อมหอมนัว อัดแน่นด้วยเนื้อปลาและวิตามินบีเฮ็ดให้แกงอ่อมนี่มีรสชาติแท้ๆแบบอีสาน ตามด้วยการใส่ข้าวเบือคนให้ทั่วที่ทำให้น้ำแกงอ่อมของเฮาข้นแบบธรรมชาติ แล้วก็ตามด้วยวุ้นเส้นลงไป เบิ่งครับพี่น้องวุ้นเส้นแวววาวเหมือนเพชรอีหลี ปิดท้ายด้วยต้นหอมสดหั่นผักชีลาว ใบแมงลักเด็ดใบ กลิ่นหอมสดชื่นแบบอีสานบ้านเฮาแท้ๆ จัดเสิร์ฟใส่ชามสดกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ โอ้ยแซ่บตะนาย อยากได้แกงอ่อมแซ่บๆ รสชาติอีสาน อย่าลืมน้ำปลาร้าเชฟไพฑูรย์กดสั่งได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ สวัสดีครับ